Welcome to Toilet Tower Defense bro ก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ผม Lumiair นะ วันนี้เนี่ยอยู่กันในเกม Toilet Tower Defense กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ในตอนนี้เนี่ย Toilet Tower Defense ได้ทำการอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ เป็นอัปเดตที่ 73 นั่นเองเนาะกว่าจะอัปเดตเนี่ยก็ใช้เวลานานพอสมควรนะครับ ประมาณ 2 อาทิตย์ได้นะ ก็ค่อนข้างที่จะเปื่อยพอสมควรเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยได้ทำการอัปเดตเข้ามานะครับ ก็อัปเดตในครั้งนี้เนี่ยก็เป็นในส่วนของตัวใหม่แล้วก็Endless นะครับนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ก็สำหรับในอัปเดตนี้เนี่ยได้เพิ่มตัวละครเข้ามาเนี่ย2ตัวด้วยกันนะครับ เป็นตัวละครที่เราจะต้องเติม Robux นั่นเองนะครับเนาะนี่นะครับหน้าตาตัวละครจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับคนดูนะ เป็นตัว Robux นั่นเองนะครับ ราคาอยู่ที่ 399 Robux นั่นเองเนาะเป็นตัวละครในโถส้วมนะครับ บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะชอบมากนะครับ ในส่วนตัวผมนะ คือมันแปลกใหม่ดีนะครับ มันเป็นตัวละครของโถส้วมและเอามาทีมเรานั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าเท่จัดนะ อยู่ที่ 399 Robux นั่นเองนะครับผมนะ DPS เนี่ยอยู่ที่ 40,000 เลยนะ ก็เป็นตัวละครคล้ายๆตัวพวกนี้นะครับ คล้ายๆแมงมุมนะ ก็คือแบบว่ามันก็จะเดิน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 นะครับผมแล้วก็โจมตีนั่นเองเนาะสำหรับตัวละครอีกตัวหนึ่งนะครับ อยู่ในตู้สุ่มนั่นเองนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่านะคนดูนะ อยู่ในตู้สุ่มอันนี้นะครับผมนะ เป็นตัวละครใหม่นะ ก็ค่อนข้างที่จะโหดใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ก็ผมก็ยังไม่มีนะคนดูนะ โอเคยังไม่เข้านะครับผมนะ ก็สำหรับอีกตัวละครหนึ่งนี้ยังไม่เข้านะครับ ก็ถ้าเข้าเนี่ยผมก็จะเอามารีวิวนะ ก็สำหรับอัปเดตต่อไปเนี่ยก็อัปเดตด่านใหม่มานะครับ ก็คือ rework ด่านนั่นเองคือด่านนี้นั่นเองเนาะ Toilet HQ นะครับเนาะได้ทำการ rework ด่านมา เป็นด่านใหม่ล่าสุดเลยนะครับ บอกเลยว่าสวยงามมากนะ ทางเดินนี่เปลี่ยนใหม่แล้วก็map ก็เปลี่ยนใหม่ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปรีวิวกันนะครับ ว่ามันจะโหดหรือเปล่านะ แต่ก่อนจะไปเนี่ยเราไปดูEndless กันก่อนนะครับผมนะ ก็ในส่วนของ Endless นะครับได้ปรับมาใหม่นะครับ เป็นระบบ rank นะคนดูนะ ก็จะมีตรงนี้เลยนะครับ อยู่ตรงมุมซ้ายนะ ก็จะเป็น rank ให้เรานั้นเก็บแต้มนั่นเองนะครับนะ ก็จะมี rank แบบว่า rank 1 rank 2 rank 3 rank 4นะครับไว้แอคสาวแอคอะไรนะคนดูนะ ก็มีทั้งหมดเนี่ยประมาณ 10 rank นะครับผมนะ ในแต่ละ rank เนี่ยก็ใช้ EXP ต่างกันนะครับสำหรับวิธีการได้ EXP อันนี้นะครับผมนะก็คือเราจะต้องเล่นนะครับผมนะในโหมดของ Endless นะครับเวลาเราเล่นจบปุ๊บเราก็จะได้ EXP มานั่นเองนะครับผมนะ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยได้เล่น Endless เท่าไหร่นะครับ ก็เลยไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะครับว่าเราเล่นจบตาหนึ่งเนี่ยเราจะได้ EXP เท่าไหร่นะครับผมนะ แต่เวลาเราเล่นปุ๊บเราสามารถจะได้ perk นะครับเนาะก็คือ perk เนี่ยก็คือความสามารถพิเศษในการเล่น Endless นั่นเองนะครับอันนี้นะ perk นะ ซึ่งผมก็ยังไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้เล่น Endless เท่าไหร่นะครับเนาะใครที่เล่น Endless เนี่ยก็สามารถจัดได้นะครับนะ ก็คือเก็บ EXP นั่นเองเนาะเก็บ EXP ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะได้ EXP ตาม rank นั่นเองนะครับผมนะ ตอนนี้ผมก็เป็นrank 0นะครับ ยังไม่มี EXP นั่นเองนะครับผมนะ ก็สามารถไปลองเล่นกันได้นะครับสำหรับ Endless ตรงนี้นะครับผมนะ โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเราจะมาเล่นตัวละครใหม่กันเนาะก็เป็นตัวละครอันนี้ละกันนะครับ ตัวละครที่เราจะต้องเติมนั่นเองนะครับ อยู่ที่ 399 Robux นั่นเองเป็นตัวละครใน Toilet นะครับเนาะซึ่งแน่นอนนะครับบอกเลยว่าเป็นอะไรที่เท่จัดๆเลยนะครับผมนะโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่านะครับว่าเจ้าตัวละครใหม่เนี่ยมันจะเท่หรือเปล่านะคนดูนะ สำหรับใครที่อยากได้ตัวละครใน ToiletTowerDefense นะครับผมขอแนะนำเว็บนี้เลยนะ Bew PaKorn นะครับซึ่งตอนนี้นะครับร้าน Bew PaKorn เนี่ยได้ทำการลดราคาพิเศษนะครับในเดือนเมษายนนี้นั่นเองนะครับผมนะซึ่งก็จะมีตัวละครใหม่ๆใน ToiletTowerDefense ให้เลือกซื้อเลือกหากันค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวกระต่ายหุ่นยนต์นะครับในราคา 199 นะหรือจะเป็น UTC พิษในราคา 39 บาทนะครับถูกมากนะแล้วก็จะมี gem ให้เราเลือกซื้อเลือกหากันได้นะครับอีกทั้งนะครับก็จะมี ID ไก่เงินและไก่เพชรที่ลดราคาแบบจุกๆกันเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ยังมีบริการขายไก่ตัน Blox Fruits นะครับไม่ว่าจะเป็นไก่มัด6มัดเผา VC อะไรต่างๆมากมายที่ลดราคาแบบจัดเต็มนะครับสามารถไปเลือกซื้อและหากันได้เลยนะครับผมนะก็สำหรับลิงก์ในการเข้าเว็บเนี่ยผมจะทิ้งไว้ด้านล่างนะครับก็ไปสามารถเลือกซื้อและหากันได้นะครับผมโอเคนะครับคุณดูตอนนี้เนี่ยร้าน Bew PaKorn นะครับมีบริการส่งแบบจดหมายแล้วนะบอกเลยนะครับว่าสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับรวดเร็วปลอดภัยแล้วก็หายห่วงนะครับสำหรับใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถสั่งซื้อสินค้าได้เลยนะครับส่งแบบรวดเร็วนะคนดูนะก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมโอเคครับตอนนี้เข้ามาในตัวเกมกันแล้วนะนี่ก็เป็นด้าน Toilet HQ ที่ทำการรีเมคมาใหม่นะครับบอกตามตรงนะครับว่าชอบมากนะครับผมนะมันเป็นแบบว่าด้านที่ผมชอบนะครับในด้านนี้เนาะอันเก่าเนี่ยไม่ค่อยเท่เท่าไหร่นะครับเนาะคือมัน rework มาค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับเนาะคือชอบมากนะครับในการส่วนตัวนะแล้วก็รีเมคในส่วนของทางเดินนะครับถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยทางเดินเนี้ยมันเคยมีนะครับคือมันปรับมานะมันเคยมีแล้วแหละแต่ผมจำไม่ได้ว่ามันคือด้านอะไรนะแต่มันเคยมีทางนี้มานะครับเมื่อสมัยแรกๆเลยนะเกม Toilet นะครับผมนะโอเคครับตอนนี้ก็ฟาร์มตามไปก่อนแล้วกันนะครับผมนะ โอ้ทางนี้มันเดินได้หรือเปล่าวะคนดูหุ้ยทางนี้มันเดินได้ด้วยนะเยสปรับให้มันแบบว่าสามารถเดินได้รอบเลยนะโอ้เป็นอะไรที่สวยงามนะครับจริงๆน่าจะมี secret นิดๆหน่อยๆนะ แบบว่าอะไรให้เราแบบเล่นขำๆนะครับผมนะโอเคแล้วก็วางตัวตังกันต่อละกันนะครับ ช่วงนี้เนาะ โอเคครับคนดูตอนนี้ก็ผมก็มีตังพอสมควรในการวางตัวละครแล้วนะครับผมนะอยู่ที่ 1,500 นะครับผมนะโอ้โหตัวละครใหญ่มากเลยนะครับคนดูโคตรใหญ่เลยนะครับแล้วก็วงก็กว้างจัดๆเลยนะคนดูผมจะวางตรงนี้แล้วกันเนาะ จัดไปนะครับโอ้โห โคตรเท่นะครับดูดิ คือมันแบบว่ามันเป็นตัวละครที่แบบว่าเท่มากนะครับสำหรับผมนะใครที่มีตัวละครนี้นะครับตอน stream สามารถมาแลกกับผมได้นะครับอยากแลกอะไรก็สามารถเสนอมาได้นะก็ต้องบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่ผมอวยนะครับแล้วเป็นลูกรักของผมตัวละครใหม่เลยนะคือมันแบบ มันแหวกแนวอะครับส่วนมากเจ้าตัว toilet เนี่ยมันจะอยู่ฝั่งศัตรูใช่ไหมพอมันมาอยู่ฝั่งเราปุ๊บมันก็ทำให้เราแบบมี feeling ในการเล่นแบบใหม่นะครับบอกเลยว่าเป็นอะไรที่แบบว่าตึงๆนะคนดูนะ damage เนี่ยอยู่ที่ 2,000 นะคนดูนะแล้วก็นี่อยู่ที่ 30 นะครับ cooldown ที่ 0.5 นั่นเองนะครับผมนะบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ตึงๆนะโอ้โหอัพขั้นแรกอยู่ที่ 4,500 กันเลยทีเดียวนะครับโอ้โหแพงจ้าดนะครับผมนะก็ปล่อยเลเซอร์ออกไปเป็นสีส้มๆนั่นเองนะครับระยะเนี่ยประมาณนี้นะครับระยะวงนะอันนี้ระยะเดินนะครับระยะเดินในการทำ damage นั่นเองนะครับโอเคเราอัพขั้นแรกกันเลยดีกว่านะครับอยู่ที่ 4,500 นะคนดูนะจัดไปนะครับผม damage เนี่ยเด้งไปอยู่ที่ 4,500 เหมือนกันนะครับแล้วก็ cooldown เนี่ยอยู่ที่ 0.3 นะครับ เป็นการโจมตี damage เดี่ยวนั่นเองนะครับนะคือถ้าเป็น Full LE เนี่ยก็น่าจะโกงแหละนะครับก็เลยน่าจะทำเป็น damage เดี่ยวนั่นเองนะครับแต่ข้อดีของตัวละครที่มันเดินแบบนี้ก็คือมันจะไม่โดน stun นั่นเองเนาะนะครับตัวละครก็ค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะครับอัพขั้นต่อไปนี่อยู่ที่ 12,000 กันเลยทีเดียวนะครับโอ้โหเป็นตัวละครที่อัพแพงจัดๆเลยนะครับผมนะบอกเลยว่าแพงจัดเลยนะครับผม คือแอนิเมชันเนี่ยทำมาดีนะครับไหลลื่นนะคนดู คือแบบไหลลื่นจริงนะสำหรับแอนิเมชันนะครับผมนะโอเคครับก็เดี๋ยวเรามาอัพขั้นต่อไปกันดีกว่านะครับใช้ 12,000นะคนดูตอนนี้ผมมีตังค์ไปเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราจะลองอัพกันดูนะครับผมจัดไปนะครับโอ้โหอัพตันแล้วนะก็อัพตันเนี่ยทั้งหมดเนี่ย3ขั้นนะครับผมนะ damage เนี่ยเด้งไปอยู่ที่ 8,000 นะครับ cooldown อยู่ที่ 0.2 นะระยะอยู่ที่ 50 นั่นเองแล้วก็ระยะเดินอยู่ที่ 65 นะครับแล้วก็อันนี้อยู่ที่ 15 นั่นเองเนาะ นี่นะครับผมนะก็เป็นการโจมตีเดี่ยวเหมือนเดิมนะครับยังเหมือนเดิมนะแต่ก็เป็นเลเซอร์โจมตีไป2ทีนะครับผมนะบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ตึงๆนั่นเองนะครับนะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าตัวละครมันโหดไหมนะแต่เท่าที่ผมคิดนะครับตัวละครที่โจมตีเป็นทีเดียวเนี่ยผมไม่ค่อยชอบส่วนตัวนะครับ คือตัวละครที่ไม่เป็น Full LE เนี่ยผมจะไม่ค่อยชอบนะครับคือมันเก็บมอนได้ไม่ค่อยดีนะ ก็คือมันต้อง damage แรงเลยอะมันถึงจะเก็บมอนอยู่นะครับถ้าตัวละครที่เลือดเยอะๆเนี่ยมันจะเก็บมอนได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับนะแต่ตัวนี้ยกเว้นละกันคืออวยอะคือตัวอวยนั่นเองนะครับผมนะก็บอกเลยว่าเป็นตัวละครที่เท่ๆมากเลยนะครับนะ แต่ตัวมันใหญ่เอาเรื่องเลยนะคนดูเดี๋ยวเราจะวางเพิ่มกันดูนะครับ วางแบบเยอะๆเลยนะน่าจะวางได้แบบว่า ไม่อั้นนะจนครบ15ตัวนะครับถ้าเดาเนาะ น่าจะเป็นแบบว่าแบบนั้นนะครับไม่มีแบบว่าจำกัดนะ ก็เป็นแบบว่าพวกตัวละครแมงมุมทั่วไปนะครับวางแบบได้แบบเรื่อยๆนะจนกว่าจะครบ15ตัวนั่นเองนะครับโอเคนี่ก็วางได้เรื่อยๆนะคนดู นะครับเนาะ นี่นะครับโอ้โห คือตัวมันใหญ่แบบใหญ่จัดเลยนะคนดูใหญ่แบบเทอะทะเลยนะคือบอกเลยว่าโคตรเกะกะเลยนะครับสำหรับตัวละครนี้เนาะคือวางได้แบบเทอะทะจัดเลยนะครับ กว่าจะอัพได้ทีละตัวนี่ก็ค่อนข้างที่จะเอาเรื่องเลยนะครับนะคือตัวละครนี้มันอัพค่อนข้างที่จะแพงนะครับแต่มันอัพได้แค่3ขั้นนะก็ข้อดีข้อเสียก็แตกต่างกันไปนะครับ โอเคครับก็สำหรับตัวละครนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่มีลูกเล่นค่อนข้างเยอะนะครับบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ชอบมากในคลาสส่วนตัวนะครับนะก็เป็นอะไรที่เท่มากนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ติดตามรับชมกันด้วยนะก็สำหรับเกม ToiletTowerDefense ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวตัวละครใหม่นะครับบอกเลยว่าตึงๆนะไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บๆ